ยบลำคำเบิ่งนี่เด้อ
เออเรียบร้อยก็เบิ่งบ่
เออ
เพิ่นว่าเอการัตนะเคหังเฮียนหลังนี้เป็นเฮียนแก้วชยมงคลที่เนาะพอเนาะ
แม่น
ทางใต้ถุนมีอยู่มั่วพันแม่
อืม
แพออกลูกได้แสนโตเฮียนหลังนี้เนาะพอเนาะ
หลังนี่ละ
เฮียนจบเฮียนงามตัวนี้แม่อุดมสมบูรณ์
เออ
อุดมสมบูรณ์ เรียบลำคำเบิ่งไงเด้อพอเด้อ
เอาเบิ่งคัก
อันจุคู่นั่นคือหมูสีตรงเนาะพอเนาะ
ๆแม่น
เง่าฮีนั่นคือหางนาค
หางนาค
เครื่องสุลูจากลากนั่นมันคือหางหงส์
แม่น
ปันล่มกับกลมคือรูปนาค
เออ
แป้งกุหลาบเต็มดีสังกะสีกันหอง
หางหงส์
ลูกที่ท้องบริสุทธิ์สุดเสาขนบ่แตกเสาแหกบ่แหง
บ่
เป็นจะล่ำจะแย่งดูอาจปันพันศาสตร์หลังสูงกลุ่มมูลุงเลป่าจางจำเดินหนาวาที่มาเบิ่งหอมเพิ่งเย็นอ้าวกะเฮียนหลังเก่านี่ละเนาะ
หางหงส์หงส์ทอง ขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับผม
เออกะหลังเออกะหลังนี่ละ
ดีแล้วเนาะ ถูกต้องแล้ว
หลังนี่ละ
เธอเลอนั่นคือนั่งตั้งแต่แม่นบ่
นั่งตั้งนั่น
ดังนั่นคือนั่งรอ
นั่งรอ
ขอบรอคือนั่งไหล
นั่งไหล
ชิงไฟคือนั่งล้อม
แม่น
ขอดโอโยเอเย่เต็มเฮียนหมู่เจ้ามีแต่เงินกับทองตี
แม่นมีแต่แนวเดียวล่ะมีแต่เงินแต่ทองล่ะเต็มอยู่เนี่ย
ตา เธอคือเป็นตาอุดมสมบูรณ์แท้
อ่าน่าเป็นตาอยากอยู่แต่พอ
เออ
แต่แนวดีๆเอาโหลดเนาะ
เออ
ให้ขึ้นไปเบิ่งทั้งเฮียนได้วะนี่
โอ้ยกับปูสาดไว้ค่อยสาดแต่สิมาแล้ว
โอ้
สั้นก็ให้เขาเบิ่งแน่เด้อ
เออให้เขาเบิ่งแน่
ไปเบิ่งเด้อพอ
เชิญเชิญ
เด้อ
เด้อ
เชิญเชิญ
กันนะ
ผู้ข่อยก็มาแต่ไกลผู้ข่อยก็อยากเบิ่ง เบิ่งแม่เจ้าบ้านก็
เออไป
เออ
ใจดี
เบิ่ง
เบิ่งนี่เด้อ
แม่เฮาไปเบิ่งไปเฮาเอา
เออ
ไปเบิ่งเฮียนเนาะเอานั่งลงก็ลูกหลานนั่งลงซะก่อน
จำเนาะเอาร้อยเก้าเข้าไปเดินเก้าเด้อเอาเอาจำปฏิภาวะลูก
นั่ง
ยืนยืนอยู่หั่นเราบ่เป็นหยังดอกยืน
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮียนเจ้าซ่าน เทพเจ้าเล่าเทพาที่รักษาอยู่สถานแห่งนี้ เมื่อนี้ลูกหลาน สิขึ้นเฮียนขึ้นซ่านที่อยู่สถานที่แห่งนี้มาเพิ่งห่มเพิ่งเย็น อย่าสมีอุปสรรคอยู่แล้วให้อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บอย่าได้ความไกลอย่าหายมีห่างมีสีสุข อุดมสมบูรณ์พ้นผลนอนหลับฝันดีเนาะหลานเนาะ
จ้า
อืมอันใดก็ได้อย่าอึดได้อยากอย่าทุกข์ให้ยากให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานตลอดชีวิตพุ่นอายุมั่นขวัญยืน เป็นลูกเท่าเป็นเต้ากระบองทองเพชรเฮียนซ่านหลังนี้ เอาพนมมือขึ้นมาพ่อ
พนมมือแล้วลูกอ่ะเอาพนมมือขึ้นลูกเออพนมมือขึ้นเออเอา
ลูกหลานขอเบิ่งบุญเบิ่งกุศลที่เฮียนซ่าน
ตามจำ
นะโม
นะโม
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภควา
ยาตายามดี
ยะตายามดี
พระอังคารใจสี
พระอังคารชัยศรี
สวัสดี
สวัสดี
อิติลาโภ
อิทธิราโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะโม
นะโม
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภควา
ยาตายามดี
ยะตายามดี
พระอังคารใจสี
พระอังคารชัยศรี
สวัสดี
สวัสดี
อิติลาโภ
อิทธิราโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะโม
นะโม
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภควา
ยาตายามดี
ยะตายามดี
พระอังคารใจสี
พระอังคารชัยศรี
สวัสดี
สวัสดี
อิติลาโภ
อิติลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุ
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 สาธุอ้าว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮียนเจ้าซานลูกหลานที่ขึ้นบ้านขึ้นซอกมือสันวันดีย่ามดีฮะอยู่เย็นเป็นสุขเอาลุกขึ้นลงละ เมื่อลาหันมาไปทางอีสาน สาธุเด้อเจ้าผู้บันไดแก้วขอทองเที่ยวถึง อย่าได้มีเว้นกับมาหากินซุ่มเจ้าย่ามมือยิ่งชายขึ้นถูไทยขึ้นใจ อย่าสมีบาปตองหนังตามเสียงทางตี เจ้าผู้ผู้รุณาบุตตาบ่มีพอแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงที่เจ้าจึงนี้มาย่ามเมื่อเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวมือกระลาดมืออย่าได้หลงผัดพังเที่ยวขึ้นของร่อง อย่าได้หัวตาแตกมาให้ขาหานได้เบิ่งเขา
ลำด้วยลำด้วยอยู่จ้า
ย่ามเมื่อโจรมาเข้าของเฮียนให้เจ้าไล่ให้เจ้าเอิ้นเรียกห้องเจ้าของนั้นตื่นมา
คุณแดง
ย่ามเมื่อโภชนาเขาของเฮียนเขินขาดให้เจ้าเรียนรัดตอนของเขาใส่เฮียนเด้อเจ้าผู้บันไดแก้ว
แจ็คกี้ขึ้นบ้านใหม่
เจ้าผู้บันไดแก้วบันไดทองบนเที่ยวทองพวกผู้ขาสิขอยองขึ้นไปได้แน่บ่น้อคุณพ่อเอ้ย
โอ้ยผู้สาดไว้ค่อยถ่าแต่สิมาแล้วพ่อเอ้ยเชิญเหลือหน่อยเชิญเชิญเชิญ
เออ เอ ออ่ะไปสนาม อ่ะ ตัวขากันได้ก็ได้ได้หลายเดี๋ยวอยู่นะขอคน ตัวขาได้ก็ได้ขาได้
ขาตัวเจ้าของใส่ดูที่สุดละลูกเออ
ขาได้ได้เมื่อนี้ละพอถึง เหยียบขันหนึ่ง ว่านะผม
เหยียบขันหนึ่ง
เงินหมื่นแลนมาห้อง
เงินหมื่นแลนมาห้อง
เหยียบขันสอง
เหยียบขันสอง
เงินแสนแลนมาเข่า
เงินแสนแลนมาเขา
เหยียบขันสามสร้างมาเต่าแลนมาโฮม
เหยียบขันสาม
สร้างมาเต่าแลนมาโฮม
สร้างมาเต่าแลนมาโฮม
เหยียบขันสี่ท่าสีท่าสาแลนมาซอย
เหยียบขันสี่ท่าสีท่าสาแลนมาซอย
เหยียบขันห้า
ตีนขานี่ไปอีก
ความเจ็บแต่ความไข่อะไรนี่
เหยียบขันหาความเจ็บความไข้อะไรนี่
เหยียบขันหกให้ได้เป็นเศรษฐีเงินโกด
เหยียบขันหกให้เป็นได้เป็นเศรษฐีเงินโกด
เหยียบขัน เหยียบขันเจ็ดให้พ้นโทษพันธนา
เหยียบขันเจ็ดให้พ้นโทษพันธนา
เหยียบขันแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่
เหยียบขันแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่
เหยียบขันเก้าให้เงินข้ามเขามือละแสนสองแสน
เหยียบขันเก้าให้เงินค้ำเข่ามือละแสนสองแสน
เหยียบขันสิบของกับแน่นอย่าเอาหนี้ได้
เหยียบขันสิบ
ของกับแน่นอย่าเอาหนี้ได้
ขอกับแน่นยาวนี้ได้
ของกับเฮียนเดี๋ยวนี้ได้
เอาเหยียบกันไป
ของกับแน่นยาวนี้ได้
เหยียบขันสิบเอ็ดคนที่ให้มาเพิ่งสมภารผู้ขาเด้อ
เหยียบกันได้ ไปเหยียบตก
ว่า
ตกขานี่ไป
ยังก่อนเหยียบ
เออ
เหยียบพันสิบคนขี่ให้ได้มาเพิงสมภารภูผาเด้อ
ขัน คน คนขี่ให้ได้มาพึ่งสมภารผู้ขาเด้อ
มุวะมุมะมูนมากอายุมันควรเงินลำด้วยแต่เป็นอ้าวเกินเงี้ยได้ลูกหล่ะโอ้
โอ้ยได้
ย
ไปมาขันที่เก้าแม่ขันที่สิบปกติเอาอยู่ โอ้ยจะมางามแท้เขาสิอยู่นี่แม่นบ่บาด
มีผู้สาวมานั่งถาแต่ว่า เฮ้ย
คุณยายก็มานะคะ
โอ้ยหอมของใหม่แต่เนาะค่ะ อยากตก
ดีใจน้ำมันเนาะข้อยก็ดีใจน้ำมันล่ะ เอานั่งนั่งก่อนนะเอาหมอน
นี่ห้องนี้ป้า
พี่ห้องพี่ห้องพี่ตา
ห้องเขานี่ เปิดไฟป้า
เปิดช่อง เปิดช่องเปิดให้มันแจ้ง
เอาเอาเขามานี่เลย
พี่เอาเสื้อตัวพี่
พี่พี่พี่
เสื้อที่ใส่
นี่นี่นี่
แต่ว่าพี่
เอาศาสตร์กับมานั่งเอาศาสตร์กับมา เอาเบิร์ดศาสตร์อันน่ะ
เดี๋ยว
ทุกหลังมันเป็นซีดีทั้งหลังเอามันไม่มีอยู่นะกันนะ น่ารัก รู้สึกแบบก็สิเบิด ถ้าไลฟ์ตัดคือแบตหมดนะคะโอ้ยไม่ได้ดูแบตเลยแบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่ในอีกเครื่องนะครับเดี๋ยวรอให้มันตัดก่อน เป็นญาติญาติพี่แจ๊กกี้นะครับมาเยอะแยะมากมาย แม่แม่บ้านโนนสแบง แล้วก็แม่อีกบ้านบ้านข้างๆกันนะครับขึ้นพร้อมกันเป็นแม่ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยนะครับมาซื้อ แล้วก็ ขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันนี้เลย
อ้าวญาติพี่น้องลูกหลานไหว้พระสกันเด้อเฮาบ่ได้รับศีลเราไหว้ซื่อๆไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮียนเฮาเจ้าซ่านเฮา
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพิ่นนี่ล่ะให้รับรู้รับทราบหมดละได้ก็เลย
เอาทุกคนพร้อมแล้วพนมมือเอากราบ
น้องปรามี่เดินทางไปงานที่กรุงเทพคืนนี้ครับ ตามหน่อยก็สิเดินทาง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สายๆครับมา ร่วมงานพี่แจ๊คกี้ก่อนแล้วก็สิเดินทางไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สวัสดีแอดมินนะคะแอดมินวิทยา
สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณวิทยาก็มานะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สาธุพุทธคารวตาธัมมคารวตา
<laughs> บอกว่าที่แรกว่าท่านได้ทาย
สังฆคารวตา
ต้องมาค่ะพายายสวยมา
สาธุพุทธปูชามหาเตโช
มาอยู่ใกล้มากไกลกว่าหมู่แล้ว
ธรรมปูชามหาสังโฆ
อาจจะได้เป็นแม่บ้านทางนี้ก็ได้
สังฆปูชามหาโภคาเทวะโต
<laughs>
อิมังมะยังบุคังสิงคลัง อัคคีทานังปฏิตังปฏิเสวตีมะกัมมังเสวตีมะ สังฆเสวตีมะยาวานิพานะปฏิโยโหตุ เอาไหว้พระพร้อมกัน อิมินา
สกาเรนะ
สกาเลนะ ตังพุทธัง
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา
อิมินาสกาเลนะ
สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยา
อิมินา
อิมินาสกาเลนะ
สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เออ อยู่ดีแห้งลูกหลานเอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกหลานเด้อ
เออไหวพระแล้ว ถุงใหญ่ๆถุงใหญ่ๆท้ายมาน่ะนั้นแม่นหยังน้อบัดนี้
หมู่ข่อยมาจังซี่หมู่เจ้าสิตรวจทรัพย์สินหมู่ข่อยบ่
โอ้
ตรวจเงินตรวจคำ
ก็สิเบิ่งอยู่แล้วมันได้หยัง
เบิ่งเงินเบิ่งทองหมู่ข่อยบ่หมู่ข่อยขนมามีแต่แนวดีๆดิสิเบิ่งบ่
น้องปามี่เดินทางไปก่อนแล้วนะครับพอดีไปรถตู้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหมายถึงว่า
นี่สิตรวจเบิ่งอยู่ติพ่อ เอามาเบิ่งดูจ้ำของเฮามีอิหยังที่เอามา
บิวตี้นะฮะน้องบิวตี้ก็ นำรถส่วนตัวไปนะก็เลยรถตู้มานั่งได้หลายคนน้องปามี่ก็เลยเดินทางไปก่อน
บ่อึดบ่อยากแล้วหมู่ข่อยเอามาโอ้ย
นะครับ
เบิ่งน้ำหมดตัวเนาะ
บ่อึดบ่อยากแล้วหมู่ข่อยเอา
อ่า
คุณหลายเฮ็ดบุญบ้านจะสิได้มารวม
มา
เจ้าจะแม่นอยากเบิ่งเนาะทุก
กันอีกนะครับมื้อหยุดหลายๆ
เพิ่นอยากเบิ่ง
ไป
มื้อก่อนนะฮะวันนี้แค่
เอาให้เพิ่นเบิ่งได้พอของเฮาบ่อึดดอกให้เพิ่นเบิ่งโลดให้เพิ่นตรวจเบิ่งดู
อันนี้ก็เป็นวัน วันเอาพระเข้าบ้านขึ้นบ้านใหม่นะครับยังไม่ใช่เอาบุญบ้านเนาะ
เบิ่งดู บ่อึด
ถุงบัก
มีแต่แนวดีๆหมู่ข่อยเอามา
แล้วเราจะทำบุญกันอีกรอบหนึ่งนะแต่รอวันดีๆก่อน
ตรวจเบิ่งดูเจ้า
นะครับ
เออเบิ่งดู
หมอลำซิ่งหมอลำหยังก็มางานกันเด้บาดนี้
คันบ่รู้จักก็ถามหมู่ข่อยเด้อเบิ่งดูน่ะ
สองสามหลังต่อกันเฮ็ดพร้อมกันไปเลย
อืมแม่นหยังแน่ล่ะ
เสียงป้องป้องแป้งแป้ง
เออเบิ่งดูมีแต่แนวดีๆหมู่ข่อยเอามา
นี่ติ แม่นหมดล่ะอยู่ในหันบ่มีว่าแนวว่าเด้
แม่นหมดมีแต่ของดีดิอืมอืม
อ
ไม่หยังล่ะจังซี่
แม่เขาเอิ้นหยังล่ะพ่อบอกก่อนเด้อ
อันอันนี้เขาเอิ้นจันทคาต
ที่เฮ็ดหยังล่ะ
จันทคาต
เออรักสมรักษาเฮียนสร้างทางสาง
โอ
อืม
เออรัก้ษาดีดีลงล่ะบ่ห่างบ่เพ่
ดี ดี
เอออยู่เย็นเป็นสุขเฮียนนี่บ่ห่างบ่เพ่เป็น
อืม
เออจังไดรักษา
จันทคาตว่าติ
จันทคาต
ไปครับ จะมาเดินอีกก็ไปฮะเดินทางแล้วทุกคนเดินทางแล้วนะครับ
รักษา ผู้ลายขโมยก็ได้ลูกหลานไปใส่
เหลือแต่
เออ
เอาเอาของดีเนาะ
ทั้งหมดนี่มันหยังกัน
ส่วนหนึ่งคือมามา
อันนี้มันเป็นแก้วหูตัน
ร่วมงาน
ดี
แถวจัน
กับพี่แจ็คกี้ก่อน
อืมมันคง
แถวมุตัน
วันนี้พี่แจ็ค
ถาวรเออมัน
ดี
กี้ลานะครับพอดี
หูตัน
ไม่
พี่แจ็คกี้จะหนี
แม่นหยังล่ะพ่อนั่น
อันนี้มันเป็น
อยู่บ้านใหม่ นะครับ
อัน เออ
โอ้ย
พี่แจ็คกี้ลานะ
อัน
พุ่นน่ะแม่น
ครับ
เพิ่นว่า
หยังพ่อนี่แม่นหยังนี่
ทุกคนก็ไปอยู่แต่ว่าวันนี้พี่แจ็คกี้มีงานสำคัญนะ
อันนี้เพิ่นว่าเหรียญทองมองกลัวลูกหลาน
ดี
ครับ
ไปใส่มาใส่บ่อึดบ่อยาก
สวัสดีแม่วันนะคร
ดีคันมีอันันี้เนาะ
บ
อืม
ดีเพิ่นว่า อืมเอา
บ่มีอันนี้แล้วเมียเฮาเจริญ
มีแต่แนวดีๆที่หมู่ข่อยเอามา
เต็มท้องเต็มใจบ่อึดบ่อยากลูกหลานความความรวย
ดีโอ้
เออเฮาก็ไว้เนาะล่ะเนาะ
มีแต่แนวดีๆตัวซั่นน่ะ
เออ
เจ๊กี้
ไว้ตัวอีหยังกันเนี่ย
อันนี้มันเป็น
แม่นหยังล่ะเฮ้อ
อืม
เออเอามาถือไว้นี่ลูกเออ
ก็จะแล้วไอ้บอย
เออแม่นหยังล่ะแม่นหยังแม่นหยังล่ะพ่อ
อันนี้มันก้อนแก้วลูกหลาน
ดี ป้ากอดแก้วพะนายแจ๊กกี้เพิ่น
แก้ว
เอออันนี้
ว่า เออ
ก้อนแก้ว
แก้วคำ
ดี
อันนี้มันเป็นคำลูกหลาน
ดี
อืมเป็นตันก็มีลูกนี่
คำ ป
อืม
อืมเป็นตัน
าดโต
สวัสดีแม่วันครับแม่วันสนใจอีกหลังไหมครับหลังที่เหลือ
เออ อันนี้เงินที่ลูกหลานนี่
ดี
อยู่
เออเออ
จะดูแลให้
เออ
บ่ได้ใช่ไว้
อยู่
โอ
นะเงินมัน
้
เหลืออยู่หนึ่งหลังนะครับสองชั้น
บ่แม่นเงินสิบล้านก็นี่ลูกร้อยล้านพันล้านก็มีเงินบ่แม่น
อืมโอ้ ย
สมซื้อ
เออ
ดี
สมเฮามาซื้อเฮียนหลังนี้
เนาะเออ
เออเนี่ยหลัง
แล้ว สมเฮาเลยมาซื้อเฮียนหลังนี้
อันอันนี้มันติดมาน้ำซื้อๆดอกบ่เฮ็ดไปซื้อ
แม่นหยังนี่ ดี แม่นหยังล่ะจังซั่น
เอออันนี้มัน
ดีแม่นหยังพอ
แก้วมรกตโอ้ยหอเหินเดินอากาศอะไรโอ้ยมีแต่เครื่องคำของคุณแก้วแหวนเงิน
ดีโอ้ ดี อืม
ซื้อเลยแม่เดี๋ยวดูแล
ทองลูก
ไหล
ให้
ดี
มากองในเฮือนในซ่านฐาน
เออไหลมา
ของเมียของซ้ำไหล
เอิด
ดี
มาเทมา
ไป
โอ้
เออ
ครับจะมาแม่หนีไปนะครับ
ดี แม่นหยัง
อันนี้